ลาบวชชั่วคราว มาศึกษาธรรมะทางด้านปฏิบัติ ก็ได้ชี้แจงให้ฟัง ทางด้านปฏิบัติ อันเป็นหลักศาสนาแท้นั้นคนยังไม่ค่อยเข้าใจ ไม่เข้าใจก็เป็นส่วนมาก หรือว่ามากมายก็ไม่ผิด แต่เข้าใจศาสนาเพียงผิวเผินเท่านั้น พิธีรีตองต่างๆนั้นมาก จนจะก้าว เดินไปไม่ได้ โดนแต่พิธีรีตองต่างๆซึ่งอาศัยหลักศาสนาเป็นที่ตั้ง นอกนั้นก็เป็น กระพี้เป็นเปลือกอะไรไปทั้งหมด ทีนี้กุลบุตรสุดท้ายภายหลัง มามองเห็นเข้า ในเรื่อง พิธีรีตองนี้ก็เลยถือนี้เป็น ของจริงจังขึ้นมา พิธีรีตอง นี่แหละ ที่เป็นเครื่องกั้น ความจริงของศาสนาไว้ ไม่น้อยเหมือนกัน หนาแน่นอยู่มาก หรือออกกี่วันกี่ปีกี่เดือนก็ไม่ทราบกว่าจะไปถึงศาสนาอันแท้จริง เพราะมีแต่ พิธีเต็มไปหมด หลักศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน แท้นั้นไม่ได้มากมายอะไรเลยแต่มีแต่เนื้อแท้มีแต่แก่น เพราะพระพุทธเจ้าไม่ใช่เป็น บุคคลที่ไร้สาระ ไม่ใช่โมฆะแห่งความเป็นศาสดา เป็นศาสดาอันแท้จริงด้วยความบริสุทธิ์พระทัย ไม่มีกิเลสแม้นิดหนึ่งแฝงอยู่ภายในพระทัยนั้นเลย การแสดงออกแห่งธรรมจึงแสดงตั้งแต่เรื่องความจริงล้วนๆของธรรมทั้งนั้น ไม่ว่าจะสอนทายกอุบาสกสิกาภิกษุสามเณรภิกษุณีอะไรก็ตาม และไม่ว่าจะสอนธรรมะขั้นใดก็ตาม ต้องเป็นขั้นธรรมะที่ มีเนื้อแท้เนื้อแท้ ไปโดยลำดับ ตามขั้นภูมิของธรรม ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นเนื้อแท้ตามขั้นภูมิของธรรมทั้งนั้น เรื่องพิธีต่างๆมันไม่ค่อยมี ให้มาตกมาสมัยปัจจุบันนี้มันกลายเป็นศาสนาพิธีไป และพิธีนี้เลยเป็นเรื่องใหญ่โตของศาสนา ผู้ปฏิบัติก็มาเข้าพิธีนี่ใช่ไหม กว่าจะเข้า ถึงด้านปฏิบัติมันก็สลบสลายไปแล้วมันหมดกำลังวังชาไปจากพิธีนี้ไปแล้ว การให้ทาน กว่าจะปรงใจให้ทานได้ก็กล่าวคำถวายนี่ซะว่าโอ้โหยาวเหยียด เหมือนกับได้ กี่เล่มหนังสือก็ไม่ทราบ จะรักษาศีลกับประกาศลั่นกว่าจะได้รับศีลก็โอ้โห จนจะหมดลม ว่าไง นี่แหละเนี่ยพิธีทั้งนั้นน่ะ ภาวนาก็ยกครูยกคันขึ้น เลื่อนลายให้ พระธรรมเข้ามาสถิตทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ขึ้นธรรมว่ะ นี่ พอเสร็จพิธีนี้แล้วมันก็แย่ เลยไม่มีเวลาที่ จะทำ จะบำเพ็ญเพื่อให้ธรรมเกิดขึ้นตามความวิงวอน หรือตามพิธีนั้นๆ พระพุทธเจ้าท่านสอน ท่านไม่ได้สอนอะไรมากมาย สอนแต่เนื้อแท้ เช่นสอนเบญจวัคคีย์ทั้งห้า โดยที่เห็นว่าท่านเหล่านี้เป็นผู้ สมบูรณ์มาแล้วทุกอย่าง รอตั้งแต่อรรถธรรมเพื่อ ก้าวถึงความพ้นทุกข์โดยถ่ายเดียวเท่านั้น ก็ยกอริยสัจขึ้นแสดงทันที ทุกขังอริยสัจจัง สมุทัยอริยสัจจัง นิโรธอริยสัจจัง มรรคปฏิปทาอริยสัจจัง ธรรมสี่อย่างนี้เป็นของจริงเต็มที่มีอยู่ภายใน กายในจิตของสัตว์โลกทั่วๆไปนะท่านสอน ทุกข์เป็นสิ่งที่สัตว์โลกไม่ต้องการ ทั่วหน้ากัน ไม่มีสัตว์โลกตัวใดจะต้องการทุกข์ แต่ทุกข์นี้ไม่เว้นแต่ละรายจะต้องมีอยู่ด้วยกันทุกคน ทุกสัตว์ แม้สัตว์ไม่พึงปรารถนาก็ตามแต่ทุกข์ก็มีอยู่ภายในกายในใจของสัตว์จนได้เป็นเพราะเหตุใดนะ ท่านค้นถึง สาเหตุที่จะให้เกิดทุกข์ เป็นเพราะ ความคิดความปรุงของจิตอันเป็นไปในทางที่ผิดซึ่งจะผลิตสิ่ง ที่ไม่พึงปรารถนาคือความทุกข์นี้ให้เกิดขึ้น ภายในกายในใจของตนได้ ด้วยเหตุนี้ทุกข์จึงไม่เคยห่างเหินจากจิตใจของสัตว์โลกเลย ท่านกล่าวว่าย่อๆว่า นันทิราคะสหกตาตตะตตราอภินันนินี เสยที่ดังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานี่แหละเป็นตัวเหตุตัวการสำคัญ ที่ผลิตทุกข์ขึ้นให้แก่สัตว์โลกเพราะสัตว์โลกชอบสิ่งนี้มาก เมื่อชอบสิ่งนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ผลิตทุกข์แล้ว เราจะหลบหลีกปลีกทุกข์ไปได้อย่างไร เรากลัวแต่ผลแต่เหตุเราชอบ และเหตุนั่นแหละเป็นสิ่งที่จะผลิตผล นั้นๆขึ้นมา ถ้าผู้ต้องการตามหลัก ความจริงแล้วไม่ชอบเหตุก็ไม่ชอบผลก็ต้องไม่ชอบเหตุ เหตุที่จะให้เกิดความทุกข์ขึ้นมานั้นไม่ชอบก็ไม่ทำแต่เมื่อไม่ชอบผลที่เป็นทุกข์แต่ชอบก่อเหตุที่จะทำให้เกิดทุกข์ขึ้นมาอยู่แล้วทุกข์ก็เกิดขึ้นวันยังค่ำ เพราะเหตุเป็นเครื่องผลิตให้เกิดอยู่เสมอด้วยการกระทำของตนเอง นี่ท่านสอนอย่างนี้ อันนี้ลบไม่สูญ คือเป็นความจริงขนาดนั้นขนาดลบไม่สูญใครจะมีอำนาจวาสนาแค่เพียงไรก็ตามจะมาลบผลของกรรมที่เกิดขึ้นจากการกระทำ ทางกายวาจาใจนี้ให้สิ้นสูญไปโดยไม่ให้มีผลเกิดขึ้นเลยอย่างนี้เป็นไปไม่ได้นะ พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนหลักกรรมเป็นสำคัญ หลักกรรมนั้นแหละเป็นหลักที่จะดลบันดาลอะไรๆให้เกิดขึ้น กุศลกรรมอกุศลกรรม เป็นต้น กุศลกรรมที่ทำด้วยความ เฉลียวฉลาดรู้ตามเหตุตามผลในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นๆและพยายาม แก้ไขดัดแปลงสิ่งที่ตนไม่พึงปรารถนาทำแต่สิ่งที่ตนต้องการ ด้วยเหตุที่ดีนี้เท่านั้น ผลจะพึงเป็นไปในทำนองเดียวกันนะ อกุศลกรรมก็ได้แก่สิ่ง ที่ทำนั้นทำด้วยความโง่เขลาเบาปัญญาไม่ได้คิดอ่านไตร่ตรอง เป็นแต่ความอยากทำเป็นหัวหน้าเท่านั้น เมื่อทำลงแล้วไม่คำนึงถึงผลว่าจะเกิดขึ้นอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นผลที่ไม่พึงปรารถนาจึงเกิดขึ้นเพราะความโง่ของความโง่เขลาของตนเอง เราจะไปตำหนิติเตียนผู้หนึ่งผู้ใดไม่ได้ ว่าสิ่งนั้นอันนั้นมาให้ร้ายให้กรรมแก่เรานี่นั่นก็ตำหนิไม่ได้เพราะตัวเองเป็นผู้ก่อขึ้นมาตัวเอง หลักแก้สิ่งเหล่านี้ท่านนี้ว่ามัคคปฏิปทาคือการประพฤติปฏิบัติแก้ไขดัดแปลงตนเองให้เป็นไปในทางที่ถูกที่ควร นิโรธคือความดับทุกข์ที่เราไม่พึงปรารถนาก็ค่อยดับไปเป็นลำดับลำดับนี้ท่านสอน เบญจวัคคีย์ทั้งห้า แต่ท่านสอนลึกซึ้งเข้าไปโดยลำดับ ท่านเหล่านั้นก็บรรลุธรรม เนี่ยหลักของศาสนาแท้ไม่ได้ มีพิธีรีตองอะไรมากมายก่ายกองเลย เราทั้งหลายก็เป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า แม้จะไม่ได้เคยพบเห็นพระองค์ท่านก็ตาม พระพุทธเจ้าก็คือพระพุทธเจ้าผู้สั่งสอนสัตว์ ให้ถูกต้องโดยอรรถธรรม และเป็นผู้ยังสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ด้วยพระโอวาทอยู่โดยดีทั้งๆที่ยังทรงพระชนอยู่และปรินิพพานไปแล้วจะไม่ใช่พระพุทธเจ้าองค์ใด คือพระพุทธเจ้าองค์ที่รื้อขนสัตว์โลกให้พ้นจากความทุกข์ความทรมานทั้งหลายด้วยพระโอวาทที่ชอบธรรมนั่นแหละ เราทั้งหลายเมื่อได้กราบไหว้บูชาถึงพระองค์และปฏิบัติบำเพ็ญตามหลักธรรมที่พระองค์ท่านสอนไว้แล้วจึงเป็นเหมือนกับตามเสด็จพระพุทธเจ้าอยู่ทุกระยะ จะอยู่ไกลอยู่ใกล้ไม่สำคัญสำคัญที่การประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมที่ท่านสั่งสอนไว้ตามกำลังความสามารถของตนก็ชื่อว่าเป็นผู้ตามเสด็จพระองค์ท่าน คำว่าธรรม เมื่อคืนนี้ก็อธิบายบ้างแล้ว ธรรมมันแท้จริงนั้น จะสัมผัส ได้ด้วยจิตเท่านั้น ไม่มีทางอื่นใดที่จะสัมผัสได้การจะสัมผัสได้ด้วยจิตก็คือการปฏิบัติ ที่จะปรากฏชัดในธรรมว่าธรรมนี้เป็นธรรมชาติประเสริฐเลิศ โลกแค่ไหน ก็สัมผัสได้ที่จิต ธรรมในคำพูดธรรมในตัวหนังสือ อันนั้นเป็นกิริยาอันหนึ่งเป็นชื่อของธรรมเป็นอาการของธรรมไม่ใช่ธรรมแท้ ดังที่อธิบายไว้แล้ว ธรรมแท้จะพึงสัมผัสที่จิตรับรู้ที่จิต จิตเป็นภาชนะสำคัญที่จะรับธรรมได้อย่างเดียวเท่านั้น คือมีจิต อย่างเดียวเท่านั้นที่จะสามารถเป็นภาชนะแห่งธรรมทั้งหลายได้ นอกนั้นไม่มี มีจิต ดวงเดียวเท่านั้นที่ควรแก่ธรรมทั้งหลาย คำว่าธรรม ฟังแล้วก็นิ่มนวล ซาบซึ้ง อ่อนโยน แต่จะตีความหมายมาแบบโลกที่ตีความหมายกันในแง่ต่างๆตามนิสัยของโลกนั้น ธรรมะนี่จะตีออกไปไม่ได้ แต่เมื่อสัมผัสจิต มากน้อยเพียงไรนั้น จะทราบชัดภายในจิต มีความซาบซึ้งภายในจิตหรือว่านิ่มนวลอ่อนหวานก็ปรากฏอยู่ที่จิต เนี่ยพระสงฆ์สาวก ท่านได้มหาสมบัตินี่แหละ จากพระพุทธเจ้า จึงได้ชื่อว่า พระสงฆ์สาวกสาวกะแปลว่าผู้ฟัง คือได้ยินได้ฟังจากพระพุทธเจ้าแล้ว จึงได้มาประพฤติปฏิบัติตามแนวทางที่ได้ยินได้ฟังมาแล้วนั้นจึงได้บรรลุธรรม ขั้นต่างๆขึ้นมาจนกระทั่งถึงอรหัตภูมิ เป็นวิสุทธิบุคคลขึ้นมาในโลก เวลานี้คำว่าวิสุทธิบุคคล หรือคำว่าอรหัตละหันนี้แม้เราจะเป็นชาวพุทธนับถือพุทธศาสนาก็ตาม ประหนึ่งว่าสุดเอื้อมซะแล้ว สุดความสามารถสุดวิสัยที่จะรู้จะเห็นได้ ผู้ใดมากล่าวถึงเรื่องมรรคผลนิพพานเหมือนกับคนนั้นเป็นบ้านะ เหมือนไม่ได้สติ เพราะความเข้าใจว่ามรรคผลนิพพานนั้นสุดเอื้อมไปแล้วทุกวันนี้ เราอยู่ด้วยความเป็นโมฆะด้วยกันทุกคนสุดเอื้อมที่สุดวิสัยที่จะยังมรรคผลนิพพานให้เกิดขึ้นภายในตนเองเหมือนครั้งพุทธกาล เพราะฉะนั้นเวลาได้ยินคำพูดผู้ใดก็ตามมาพูดถึงเรื่องมรรคผลนิพพานหรือผู้นั้นได้บรรลุธรรมขั้นนั้นขั้นนี้ จึงเป็นเหมือนกับผู้บรร ที่ว่าผู้บรรลุนั้นน่ะ หรือผู้รู้เห็นธรรมนั้นน่ะเป็นคนบ้าและผู้มาเล่าก็เหมือนกับคนเป็นบ้าคนที่สอง นี่เวลานี้เป็นอย่างนั้นแล้ว ทำไมธรรมเป็นธรรมบาปเป็นบาปบุญเป็นบุญสุขเป็นสุขทุกข์เป็นทุกข์เห็นประจักษ์ใจอยู่ด้วยกันทุกคนทั้งกายทั้งใจที่สัมผัสถูกต้องอยู่ตลอดเวลา มีอยู่กับตัวทุกคนจึงปฏิเสธถึงเรื่องมรรคผลนิพพานได้ลงคอ เป็นเพราะเหตุไร ทุกข์ก็มีอยู่ตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้ว่าทุกข์ คือความทรมานทั้งทางกายและทางใจอันเป็นสิ่งสัตว์โลกไม่พึงปรารถนา เราได้เคยสัมผัสอยู่ไม่ใช่หรือเรื่องทุกข์เนี่ย สัมผัสทางใจสัมผัสทางกายสัมผัสอยู่ตลอดเวลาผิดแล้วหรือกับธรรมของพระพุทธเจ้าที่ว่าทุกข์ไม่เป็นสิ่งที่สัตว์พึงปรารถนา นี่ สุขจะเกิดขึ้นทางกายทางใจเราก็ทราบด้วยกันทุกคนสัมผัสสัมพันธ์อยู่ทั้งวันทั้งคืนทั้งสุขทั้งทุกข์ที่มีอยู่ ภายในกายในจิตของเรานี้ นี่ก็มีอยู่นี้ท่านว่าสุขทุกข์ บาปบุญสุขทุกข์มันมีอยู่กับตัวของเรามันก็เห็นชัดๆแล้วมรรคผลนิพพานคืออะไร ก็คือความสุขที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติเป็นชั้นๆขึ้นไป จนถึงขั้นบรมสุข แล้วสรุปแล้วก็คือว่าเกิดขึ้นจากการกระทำการบำเพ็ญของตนเท่านั้น ตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่ามัชฌิมาปฏิปทา แล้วจะสุดเอื้อมไปที่ไหน ถ้าเราไม่ ทำตัวเราให้เป็นโมฆะบุรุษโมฆะสตรีไปเสียจากธรรมนะ แล้วก็ปฏินิตีเตียนธรรมว่าไม่ให้ผลไม่เกิดผล มรรคผลนิพพานไม่มีมรรคผลนิพพานสิ้นไป มันสิ้นไปจริงสำหรับโมฆะบุรุษโมฆะสตรีประเภทนี้ แต่ผู้ไม่มีความรู้สึกเช่นนั้นกลับเป็นความรู้สึกตรงกันข้ามแล้วผู้นั้นเป็นผู้ทรงคุณค่า และเป็นผู้จะทรงคุณค่า แห่งธรรมดังกล่าวนี้ พระพุทธเจ้าสอนศาสนาสอนด้วยความด้นเดาเมื่อไหร่ สอนตามความสัตย์ความจริงสอนอย่างอาถรรพ์ ต่อความจริงที่ทรงรู้ทรงเห็นแล้วเพื่อสัตว์โลกทั้งหลายจะได้ประพฤติปฏิบัติถ้าได้เห็นความจริงนั้นประจักษ์ใจ ของตนทุกคน ตามกำลังความสามารถที่ตนประพฤติปฏิบัติได้ ตลอดไป ไม่ได้ว่ามรรคผลนิพพาน จะสิ้นในวันนั้นจะสิ้นในวันนี้ แม้ใครจะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบขนาดไหนก็ตามทางที่จะให้เป็นมรรคผลนิพพานขึ้นมาได้นี้เป็นอันไม่มีเพราะมรรคผลนิพพานสิ้นสุดไปแล้ว เหลือแต่ข้อปฏิบัติเฉยๆไม่เกิดประโยชน์ตรงนี้ ไม่มีในหลักธรรม เราจะเห็นได้ดังพระอานนท์ทูลถามท่าน ว่าเมื่อพระองค์ปรินิพพานนานปรินิพพานไปแล้วนานเท่าไหร่มรรคผลนิพพานถึงจะสิ้นสูญไป อานนท์อย่าถามอย่างนั้นสิ มันเหมือนกับโมฆะบุรุษนะฟัง ธรรมเราที่สอนไว้ทุกบททุกบาทสอนไว้เพื่อมรรคผลนิพพาน มันจะสิ้นไปไหนเมื่อมีผู้ปฏิบัติอยู่นะ ขอให้เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมที่เราตถาคตสั่งสอนไว้แล้วนี้เถิด พระอรหันต์จะไม่สิ้นจากโลกเลยอานนท์นะฟังดูนี่เป็นเครื่องยืนยัน เรื่องมรรคผลนิพพานไม่มีสิ่งอื่นใดที่จะมายืนยันมรรคผลนิพพานได้นอกจากการปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักแห่งสวากขาตธรรมนี้เท่านั้น นี่เป็นข้อยืนยันเป็นเครื่องรับรอง มรรคผลนิพพานจะเกิดได้หรือไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้ ไม่ได้เกิดอยู่ที่กาลเวลา สถานที่ที่นั่นที่นี่ ไม่ได้เกิดอยู่กับอำนาจวาสนาแต่เกิดขึ้นจากการกระทำ ที่ถูกต้องตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้แล้วเพื่อมรรคผลนิพพานนี้เท่านั้นไม่มีอย่างอื่น ไม่มีอันใดที่จะมาเป็นข้าศึกต่อมรรคผลนิพพานได้ นอกจากความขี้เกียจความไม่สนใจ นอกจากการปฏิบัติผิดไป จากแนวทางที่เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานอันนั้นเป็นไปได้ แม้พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ผู้ที่พลาดมรรคผลนิพพานมีจำนวนไม่น้อยเหมือนกัน ผู้ที่เป็นโมฆะบุรุษโมฆะสตรีมีมากในครั้งพุทธกาลอันนี้ก็พระพุทธเจ้าก็ รับสั่งไว้เหมือนกัน การมรรคผลนิพพานที่จะสิ้นสูญไปในลายของบุคคลบุคคลนั้นเราไม่ต้องพูดว่ากาลใดสมัยใดละอานนท์ แม้ในสมัยตถาคตยังมีอยู่นี้ ผู้ที่เป็นโมฆะ เกี่ยวกับเรื่องมรรคผลนิพพานนี้มีจำนวนไม่น้อยเลย เพราะเขาตั้งตัวของเขาเป็นโมฆะอยู่แล้ว และทำจะอย่างถึงผู้นั้นได้ยังไงเมื่อผู้นั้นไม่เอื้อมถึงธรรมด้วยการปฏิบัติด้วยความใฝ่ใจ อย่าไปพูดถึงเรื่องการนั้นสมัยนี้เลยอานนท์เสียเวลา ท่านว่าอย่างนี้ ที่ท่านว่า 5,000 พรรษาหรือ 5,000 ปี ศาสนาจะสิ้นสุดไปนั้น ด้วย พระญาณของพระพุทธเจ้า ที่ทรงหยั่งทราบ ตามเรื่องของสัตว์โลกว่าจะมีความสามารถ มีความสนใจในอรรถในธรรมในบุญในกุศลนั้นมรรคผลนิพพานเนี่ย ไปได้เพียงแค่นั้นแหละกำลังของสัตว์โลก แล้วก็น้อยเต็มทีต่อจากนั้นไปคำว่าศาสนาคำว่าบุญว่าบาปจะไม่มีภายในใจของสัตว์โลกนี้เลย จะกลายเป็นสัตว์ธรรมดาทั่วๆไปแม้ร่างกายจะเป็นมนุษย์ เมื่อเป็นเช่นนั้นศาสนาก็เป็นอันว่าเสื่อมสูญสลาทานไปเพราะคนไม่สนใจ มรรคผลนิพพาน สิ้นสูญไปก็สิ้นสูญไปโดยเหตุนี้เองไม่ใช่สิ้นสูญไปเพราะการทำโดยความถูกต้องอยู่แล้วแต่ว่าผลนิพพานไม่มีสิ้นสูญไปอย่างนั้นไม่ เป็นไปในทำนองนั้นนะ ท่านสอนว่าอย่างนี้ แล้วเราทุกวันนี้ก็คือตู้มรรคผลนิพพานนั้นอยู่ในตัวของเรา เป็นแต่เพียงว่าเวลานี้ เรากำลังบรรจุตู้กิเลสบรรจุกิเลสไว้ มันเลยกลายเป็นตู้กิเลสเลยความโลภมันก็อยู่ในใจของเรา ความโกรธมันก็อยู่ในใจของเราความหลงความโมโหโทโสก็อยู่ในใจของเรา สิ่งเหล่านี้เป็นกิเลสจิตใจของเรา ว่านเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาทับถมโจมตีตัวเองตลอดเวลาอันนี้จิตดวงนี้เลยกลายเป็นภาชนะของกิเลสไปเสีย และมรรคผลนิพพานก็แทรกเข้าไปไม่ได้การที่จะ ให้มรรคผลนิพพานเกิดขึ้นก็ต้องชำระสะสางสิ่งนี้ ความโลภมีมากน้อยเพียงไรพยายามกำจัดดัดแปลงมัน ออกไปให้น้อยลงน้อยลง ความโกรธให้น้อยลงความลุ่มหลงงมงายความประมาท ต่างๆให้มันน้อยลงด้วยความมีสติ ด้วยความมีปัญญาพิจารณาไตร่ตรอง กำจัดปัดเป่าสิ่งที่มัวหมองสิ่งที่กระมืด ปิดบังทั้งหลายเหล่านี้ออกไปโดยลำดับ ความสว่างกระจ่างแจ้งก็ปรากฏขึ้นแทนที่แห่งความมืดนี้ที่ได้หายตัวไปโดยลำดับ จนปรากฏเป็นความสว่างกระจ่างแจ้งรอบตัวภายในจิต มรรคผลนิพพานก็ปรากฏขึ้นเต็มที่นั่น จิตดวงนี้ก็กลายเป็นภาชนะของมรรคผลนิพพานหรือของอรรถของธรรมไปได้ คำว่าเป็นตู้หรือเป็นคัมภีร์หรือว่าเป็นหีบ สำหรับ ใส่ที่สำหรับบรรจุกิเลสอาสวะต่างๆมันก็เปลี่ยนไปได้ กลายเป็นตู้พระธรรม คือที่ใจนี้เสีย การปฏิบัติธรรม เราพร้อมแล้วเวลานี้เป็นมนุษย์ ทราบได้อย่างชัดเจนทั้งตัวเองก็ทราบผู้อื่นก็ทราบ ศาสนธรรมนั้นควรแก่มนุษย์อย่างยิ่งอยู่แล้วเวลานี้ ไม่มีอันใดที่จะเป็นเครื่องประดับส่งเสริมจิตใจให้มีความสวยงาม ยิ่งกว่าหรือให้มีความสุขความเจริญยิ่งกว่าศีลกว่าธรรมการบำเพ็ญศีลธรรมด้วยกายวาจาใจ หรือ ด้วยการทำความดีทั้งหลาย จึงเป็นการส่งเสริมจิตใจของเราให้มีความสง่าราศียิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน ไปโดยลำดับลำดับ ถือว่าเป็นผู้ไม่เสียที เนี่ยจิตโฉมนุสปฏิลาโภ ความได้เกิดเป็นมนุษย์นี้เป็นลาภอันประเสริฐแล้วสำหรับเรา ลาภนะอันดับต่อไปก็คือการสร้างคุณงามความดีทั้งหลาย จากลาภอันเป็นเบื้องต้นคือความเป็นมนุษย์นี้ สำหรับสิ่งที่หายากมีอยู่สี่อย่าง จิตโฉพุทธานามุปาโทความเกิดขึ้นแห่งพระพุทธเจ้าก็เป็นของยากความเกิดขึ้นแห่งมนุษย์ ได้ความได้เกิดเป็นมนุษย์นี่เป็นของยาก ชีวิตที่จะสืบต่อไปในวันหนึ่งวันหนึ่งจนถึง อายุขัยนั่นก็เป็นของยาก จิตถังมัจจานะชีวิตังท่านว่าไว้ จิตถังสัตมสวนังการจะได้ยินได้ฟัง ศาสนธรรมหรือคำสั่งสอนของพระเจ้านี้ก็เป็นของยาก ในที่อย่างนี้ มันไม่มีอะไรยากแล้วสำหรับเราผู้ที่เกิดขึ้นมาในท่ามกลางแห่งความเหมาะสมเช่นนี้ ความเป็นมนุษย์ก็คือเรา ได้ถือศาสนารู้จักบาปบุญคุณโทษก็คือเรา ได้ฟังธรรมเทศนาจากที่ต่างๆเช่นทางวิทยุกระจายเสียงได้อ่านตามหนังสือตำรับตำราอัตธรรมที่ท่านเขียนไว้ก็คือเราเนี่ยได้อ่านได้ฟังตลอดเวลา กลายเป็นของง่ายขึ้นมาหมดสำหรับคนที่มีวาสนา แต่สำหรับผู้ที่อาภัพวาสนาแล้วจะไม่ได้ยินได้ฟังในสิ่งเหล่านี้เลยเช่นอย่างสัตว์เดรัจฉานเขาทราบได้ยังไง ว่าเขาเป็นอะไรเขาไม่มีทางทราบได้เราทราบเขาด้วยทราบเราด้วย จึง ได้เปรียบแก่สัตว์อยู่มากสำหรับคนมีบุญ ดังนั้นจึงพากันสร้างบุญสร้างกุศลคือคุณงามความดีไว้เป็นเครื่องประดับจิตใจ ร่างกายนี้มีป่าช้า มันมีอยู่เต็มตัวของมันอยู่แล้วเป็นแต่เพียงว่าลมหายใจยังมีอยู่มันก็ไม่เป็นป่าช้า พอลมหายใจสิ้นไปเท่านั้นก็เป็นป่าช้าขึ้นมาแล้วภายในตัวของเราอย่างเต็มตัว แต่จิตนั้นไม่มีป่าช้า ออกจากร่างนี้ก่อร่างนั้นออกจากร่างนั้นไปร่างนี้เรื่อยอยู่นั้นตลอดเวลาตัวนี้ อย่างท่านอาจารย์มั่นท่านสอนว่านักท่องเที่ยว ในวัฏสงสารความเกิดตายก็คือจิตดวงนี้ เป็นไปด้วยอำนาจแห่งกรรม ความจึงสร้างกรรมดีให้เป็นเครื่องสนับสนุนจิตใจของเราให้ไปสู่สถานที่ดีคติที่งามเป็นที่เหมาะสมที่เป็นที่ปรารถนาด้วยอำนาจแห่งบุญนี้เท่านั้น โอ้ เสียงพระดัง และการแสดงธรรมก็เห็นว่าสมควรยุติแล้ว ฟ้ามันก็เห็นเลย